กลับแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วบัดเนี้ย โอ้ดูดูดู ร้านเยอะแยะเลยค่ะ พวกบายสีนะคะเขาเจ้าขายบายสีร้านขายบายสี
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าหก
นึกว่าเลิกคุยละ
เออเออ
โอ้โอ้ มืด
เลี้ยวซ้ายเหรอ
ป้าเนี่ยใช่ มันบอกว่าเลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าหก
อ่าเลี้ยวซ้าย ออกแล้วออกจากเมืองวังคำชะโนดแล้วจะเข้าอุดรแล้ว
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
เก้ากิโล
ขายเกลือหลายเลยอะแม่นี่เนาะที่ที่เราเห็นข้าวก่อนที่มาน่ะก็คือเห็นขายแต่เกลือเนาะ
แม่
ข้าวก่อนน่ะ ทางนี้เฮ็ดขายเฮ็ดนาเกลือขายหลายบ่เนาะ มีแต่เกลือทั้งนั้นเลยอะ อืมทางนี้เห็นชัด วิวทางแมวอะจะมืด